และในที่สุดตัวที่เรามโนกันมันก็มาจริงๆสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดระดับ SSR บวกที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีน บอกก่อนเลยว่ารูปร่างโมเดลของเขาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ อีกทั้งผมยังมีข่าวเกี่ยวกับเจ้าตัวโกริบาส SSR บวกตัวนี้ด้วยนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปกดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop
ก ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีน ในที่สุดการยืนยันตัวละครใหม่ระดับ SSR บวกในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าก็ปรากฏออกมาให้เราได้รับชมแบบเต็มๆแล้วนะ และก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการคาดเดาโมเดลภายในคลิปที่แล้วเป็นอะไรที่ตรงเป๊ะแทบจะเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังละกันสำหรับเดือนต่อไปของเดือนเมษายนภายในเซิร์ฟเวอร์จีนตัวละครใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกและรูปร่างต่างๆที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะต่อไปนี้ก็ต้องขอบอกได้เลยว่าน่าจะประทับใจกับเพื่อนๆทุกท่านอย่างแน่นอนเพราะการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันเยอะจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมรูปร่างพร้อมกับข้อมูลคร่าวๆของตัวละครของเขากันดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยผมเองมีโค้ดดีๆมาแจกอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมสำหรับโค้ดนี้ใส่ได้แค่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้นย้ำว่าเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมที่เป็นจีนย่อที่เพื่อนๆชอบเรียกกันผิดๆส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia เซิร์ฟเวอร์ ยู เอส เอ เซิร์ฟเวอร์อเมริกาหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันไม่สามารถใช้งานได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นไอ้โค้ดตัวเลขที่ผมเคยให้ให้ไปมันได้แค่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปกรอกกันนะครับสำหรับโค้ดอันใหม่ตัวนี้เป็นโค้ดรับเพชรฟรีหนึ่งร้อยเม็ดหลังจากกรอกโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยเรามาดูร่างกายของเจ้าตัว เมทัลไนท์ SSR บวกกันดีกว่าซึ่งรูปร่างอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเปลี่ยนแปลงเยอะ มากๆครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นกระบอกปืนนั้นก็คือเปลี่ยนมาใหม่นะแต่เขาใส่เป็นสีดำเหมือนเดิมอ่าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไอ้พวงลำโพงลำเพลิงเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะจริงๆมันเป็นวัตถุดิบอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะเพียงแค่ว่าเขาดันใส่สีเหมือนเดิมกับของอันที่แล้วเนื่องจากเจ้าตัวเมทัลไนท์เนี่ยมันเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสีพวกเนี้ยมันต้องเป็นแบบเงินเงินหน่อยที่มันเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์หุ่นยนต์อีกทั้งใบหน้ากับกำปั้นของเขาโอ้โหนี่คือชัดเจนเลยนะว่ามันเปลี่ยนแปลงเพราะปกติกำปั้นของเขาจะอยู่แค่ด้านหน้าแบบนี้ครับผมเหมือนบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดนะแล้วก็ดวงตรงดวงตามีกาแฟพิบๆแดงๆนิดๆหน่อยๆหัวของเขาก็แบบเล็กๆนิดหน่อยนะส่วนกระบอกปืนเห็นไหมเนี่ยอย่างที่ผมบอกโอ้โหคือมันเล็กเล็กกว่าเดิมเยอะนี่ครับลองดูแบบเต็มๆเป็นไงโอ้โหมีการกำมือขึ้นเอามือขึ้นมาอยู่บนด้านหน้าดูไปดูมาแม่งเหมือนกับไอ้ท่าของเจ้าตัว Tank Top Master SSR บวกเลยฮะคุณผู้ชมแต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเพราะว่าเขาดันมาพร้อมกับ missile หุ่นยนต์ของเขาด้วยฮะจำนวนสองตัวทางด้านซ้ายขวามือตรงนี้คาดว่าเมื่อเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยไอ้พวก missile สองตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมในร่างกายของเขานะที่มันจะมาบินแบบรอบๆตัวหรือไม่ก็อาจจะมาเป็นลูกน้องนะครับผมที่อยู่ข้างๆกันนะไม่รู้ว่าเสียงผมนี่จะเป็นอะไรนะฮะก็เอาเป็นว่าเนี่ยมันจะมี missile มาด้วยนะครับผมอยู่ด้วยกันจำนวนสองหน่อซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นในรูปแบบของในเกมจริงๆหรือว่าจะเป็นพวกออกอุปกรณ์ตกแต่งหน้าตาการเปิดกาชาหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดของไอ้เจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกก็มีการเปลี่ยนแปลงมาประมาณนี้นะฮะผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนไม่ต้องไปบอกมาว่ามันย้อมแมวนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเมทัลไนท์เนี่ยมันมีแค่ร่างนี้ร่างเดียวจริงๆส่วนร่างอื่นๆภายในอนิเมะเขาจะเรียกเป็นชื่ออื่นไปเลยนะครับผมที่ไม่ได้ชื่อเมทัลไนท์เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าข้อมูลตั้งต้นไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้มันเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกบังคับโดยเจ้าตัวโบฟอยเพราะฉะนั้นการทำตัวหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นเป็นร่างใหม่ๆอื่นๆเนี่ยไม่น่ามีสิทธิ์ใช้ชื่อว่าเมทัลไนท์ SSR บวกได้อย่างแน่นอนและเพื่อนๆทุกท่านมีความคิดเห็นอะไรยังไงใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเกี่ยวกับเจ้าตัวเมทัลไนท์
Okay.
SSR บวกร่างใหม่ร่างนี้บอกเลยว่าแจ่มจลัดจริงๆและส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับผมจากผู้โพสต์คนจีนตรงนี้เลยนะครับผมเครดิตอยู่ด้านบนเลยและจากที่ผมได้ไปทำการแปลข้อความของเขามาใหม่เขาจะบอกข้อมูลคร่าวๆว่าการแนะนำตัวละครใหม่จำกัดเวลาจะเป็นตัวละครที่มีพลังการยิงรบเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะรำหน้านี่แบบโอ้โหจะหนักแต่เต็มจริงๆรวมไปถึงยังมีการแบ่งปันอีกนะเทคโนโลยีอีกทั้งยังมีการเกี่ยวข้องในเรื่องโดดเด่นของฝูงชนอีกรวมไปถึงประโยชน์ด้านล่างตรงนี้เป็นความสามารถคร่าวๆที่เขาจะมีมานั่นก็คือเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่แบบออกคอยขัดขวางการเวียนหัวอาจจะประมาณแบบป้องกันการ stun ได้แล้วก็ยังมีภูมิต้านทานแบบพิเศษอีกในเรื่องของการพังทลายรวมไปถึงผลกัดกร่อนอารมณ์ถ้าเกิดว่ามีคำว่ากราดกร่อนนี่ผมต้องคิดถึงเจ้าตัวโกริบาส SSR บวกเลยฮะคุณผู้ชมอย่าบอกว่ามันมาแก้ทางตัวนี้อีกแล้วนะเพราะหลังจากต้นเดือนมันก็มีเจ้าตัวพุริพิซเนอร์มาแก้ทางไปแล้วแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเมทัลไนท์มันเข้ามาแก้ทางได้อีกโอ้โห แก้ทางกันแบบจุกๆครับผมสำหรับสายกัดก่อน ผมนี่แทบไม่อยากจะคิดเลยว่ารายละเอียด skill ของเขาจะเป็นแบบไหน แต่ก็คาดว่าเดี๋ยวสักประมาณเย็นๆนี้นะฮะอาจจะมีรูปร่างหรือคลิปการใช้ skill ultimate ออกมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไป crop มาไว้นะครับผมเป็นช็อตสั้นๆ หวังว่าการโจมตีของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเท่กว่าเดิมเยอะๆนะเพราะปกติแล้วร่างที่หนึ่งเขาโจมตีหมู่ร่างที่สองอาจจะโจมตีหมู่เหมือนเดิมหรือไม่ก็โจมตีเป็นแนวเส้นตรงเส้นนอนก็คอยไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเรามาดูข่าวดีของเจ้าตัวโกริบาสระดับ SSR บวกกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือเจ้าตัวโกริบาสระดับ SSR บวกตัวนี้จะลงตู้กาชาตั๋วดำตามปกติ เพื่อนๆทุกๆท่านก็หายกังวลได้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้จะลงในวงล้อหาเงินหรือเปล่า บอกตามตรงว่าข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะฮะอิงตามไต้หวันแบบเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ต้องลงตู้ตั๋วดำตามไต้หวันเหมือนกันครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงฮะเอาเป็นว่าหลังจากเจ้าตัวอัศวินจักรกล SSR บวกก็จะเป็นเมลสกาต่อไปก็เป็นหมานะฮะที่ลงตู้กาชาตั๋วดำพร้อมยังเป็นโกลิบาสลงตู้กาชาตั๋วดำกันอีกเหมือนเดิมฮะแบบติดๆกันเลยสามตัวนี้โอ้โหแจ่มจลัดนะใครที่เป็นสายดองตั๋วดำยิ้มแฉ่งกันได้เลย ส่วนไอ้เจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกอันนี้นี่สิโอ้โหน่าเป็นห่วงอาจจะได้ลงตู้วงล้อแห่งการแดกเงินนะฮะหรือไม่แน่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าตัวเกมเขาอาจจะไม่ได้เอาตัวละครใหม่ๆไปลงในตู้วงล้อแล้วเนื่องจากตอนนี้ patch เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือว่า patch Southeast Asia เซิร์ฟเวอร์ไทยมันตามเซิร์ฟแม่ไปแบบติดๆแล้วนะครับนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์จีนคือตัวละครเนี่ยแทบจะเหมือนเหมือนกันละในเรื่องของ meta เพราะฉะนั้นการรัดตัวละครเข้ามาต่างๆนานาอาจจะไม่ได้มีแล้วนะครับผมเนื่องจากตอนนี้เขาก็รัดมาเร็วโคตรๆแล้วนะแล้วก็เดือนหน้าอย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันนะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยจะเป็นตัวละครมิลสกาด SSR บวกสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีตั๋วดำดองรอไว้เยอะแล้วอยากจะให้ผมทำคลิปเปิดให้แนะนำทักมาได้เลยนะครับผมที่ Facebook ณัฐกรเหมาคมตามนี้ผมรับเปิดแค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับย้ำว่าหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นตั๋วดำต้องเกินหนึ่งร้อยแปดสิบใบขึ้นไปไม่คิดค่าเปิดนะจ๊ะคือเปิดให้ฟรีเลยนะครับผมก็แล้วแต่ดวงนะว่ามันจะออกหรือไม่ออกก็ไปลุ้นๆกันเอาอีกทีนึงยังไงสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปรอรุ้นกันอีกทีนึงนะสำหรับการโจมตีต่างของเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกรวมไปถึงรายละเอียด skill การโจมตีต่างๆของเขาเดี๋ยวเร็วๆนี้มาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงสุดๆเลยนั่นก็คือก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน